วันนี้ ลุง พาไป จะพาทุกคนมาเที่ยวทรงวาด สิ่งที่ลุงอยากรู้ก็คือมันเป็นยังไงกับทรงวาด เพราะฉะนั้น เราจะต้องไปดูกันว่าทรงวาดมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปเดี๋ยวลุงพาไปดู
ไป
ไป
คือรูปอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น street art ก็จะเป็นรูปคน ก็จะเป็นรูปแบบ art art หน่อย แต่ลุงว่ามันก็สวยดีนะแล้วก็มันค่อนข้างใหญ่ด้วย แล้วเราก็มาเจอมุมมหาชน ที่หลายๆคนที่มาถึงที่นี่แล้วก็จะต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปกัน นั่นก็คือมุมนี้ เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้แล้วเราจะพลาดได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถ่ายรูปกันโอเค
ถูก
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ลุงสงสัยเหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรแต่เคยเห็นเขา รีวิวกันอยู่ นะก็เลยสงสัยว่าข้างในมีอะไรอันนี้เราไปดูกัน
อ่ะลองปะ อยากรู้เหมือนกัน
เราก็มาถึงแล้วที่ตอกสะพานยวน
อือฮึ
ถามว่าในนี้มีอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้นี่แล้วลุงพามาดูนี่ นี่ลุงเจอแล้วนี่
คือ
ไอศครีมเกาลัดหนูรี่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ไปดู
ไปดูกัน ทีนี้ เราได้แล้วเมนู
แล้วจะกินอะไรสั่งอะไรดี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลุงดูมันจะมีไอศครีมกาแฟมีไอศครีมกาแฟ ไอศครีมกะทิ
อือฮึ
แล้วก็ไอศครีมรสช็อกโกแลต
อืมมีสามรส
มี3รส ถ้าสำหรับลุงนะ ลุงกิน นี่ไอศครีมกะทิ
จ้ะโบราณ
โบราณนะเราลองรสชาติ original ดู
อืม
ว่าเป็นยังไงซึ่งลุงเห็นก็บอกว่าเป็น ไอศครีม นะแล้วก็จะมีท็อปปิ้งด้วยเกาลัด
อืม
นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาที่ตัวจริงๆหน้าตาตัวเป็นๆดูว่า ของจริงมันจะเป็นยังไง
เขาขาย
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าลุงก็คือไอศครีมกะทิ ท็อปปิ้งด้วยเกาลัด เป็นไงดูเป็นไงน่าสนใจไหม ไอศครีมก็เหนียวมาก
เป็นไง เย็น
เยี่ยม ไม่หวานมาก
อือฮึ
แล้วก็ มันก็ได้กลิ่นของเกาลัด นี่ลอง
โอ้
เป็นไง อ่ะลองชิมดู ก็มาเจออีกร้านหนึ่ง นั่นก็คือร้านกู่หลงเปาซาลาเปาโบราณ100 ปี ทีนี้ วันนี้ลุงจะมาลองนี่ซาลาเปาอบมีไส้
ไส้อะไร
เดี๋ยวจะถามเขาดูก่อนมีไส้อะไรบ้าง
อบไส้
ใช่ ตอนนี้เราก็สั่งซาลาเปาเป็นที่เรียบร้อยละ นี่เราก็มานั่งรอกันเขาบอกว่า
5 ถึง 7 นาที
ใช่นี่มารอกันแล้วเดี๋ยว มาชิมกันว่ารสชาติซาลาเปาอบเนาะเป็นยังไง
ใช่
โอเคแล้วเราก็ได้แล้ว ซาลาเปาอบ หน้าตามันก็จะประมาณนี้
โอ้อันนี้คืออบใช่ไหมอ่ะ
นี่อบหน้าตามันก็จะดูน่ากินน่ากินหน่อย
มันออกสีสีนวลนวลเหลืองเหลือง
ใช่
ไหมไหม
ไม่ไหม้นะ
เขาเรียกว่าอบ
มันจะออกแบบหอมหอมหอมแบบเกรียมๆอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ลองดูนี่ลองดูนี่ สองอัน
สองอัน
ก็จะประมาณนี้เนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลุงจะชิมให้ดู
เป็นไง
ก็แปลกดีนะ มันก็ คล้ายๆเหมือนขนมปังปิ้งอ่ะ
อ๋อ
แต่ข้างในก็จะเป็นไส้แบบ ไส้ซาลาเปา
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองครับซาลาเปา เป็นไง
เหมือนซาลาเปาปิ้ง
อ่ะ ประมาณนั้น
อืม
อันนี้คือ signature ของร้าน
อือฮึ
เป็นสัญลักษณ์ของร้านก็คือจะเป็นภาพวาดของซาลาเปา
อืม
ที่อยู่ด้านข้างร้าน ซึ่งจะเป็นซาลาเปาที่แบบใหญ่มาก ถ้าเห็นซาลาเปาแบบนี้ก็จะรู้ทันทีว่าถึงแล้วร้าน กู่หลงเปา
อืมขายซาลาเปา
ขายซาลาเปา
อืม เดีย
Arteasia
อ่ะฮะ มันคือร้านอะไรอ่ะเราเข้าไปดูไหม
มันเป็นคาเฟ่ ซึ่ง เขาบอกว่าสวยนะ แต่ลุงก็ยังไม่เคยเห็นว่ามันสวยยังไง เพราะฉะนั้น เข้าไปดูกันไหม
เข้าสิ
ไปงั้นเข้าไปดูกัน โอ้แอร์ฉ่ำมาก นี่ เหล็กดัดสมัยก่อนบ้านลุงก็เป็นแบบนี้หน้าต่าง
ก็คือเป็นกลม
อันนี้เขาเรียกว่า เหล็กดัด
อ๋อ
เหล็กดัดสมัยก่อนเขาไม่ใช่
อ๋อที่บ้านเรียกว่าซี่กงอ่ะ
ซี่กง
อืม
ขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้เป็นตัวโชว์เนาะ เราอยากดูตัวจริงไหม
อยากสิ
อยากเลยใช่ไหมงั้นเอานี่ดีกว่าเนาะ อะไรเนี่ย testing set นะ ที่หนึ่ง ครับ เครื่องดื่มมีอะไร
ตอนนี้เป็นเมนู ทานเป็นกาแฟหรือว่าไม่กาแฟดีคะ
เอาเป็นอะไรกาแฟไหมป้าหรือเป็นนอนกาแฟดี
เอานอนกาแฟ
นะ
ไม่เอากาแฟแล้วอ่ะ
ล่ะ
ไม่กาแฟนะคะแต่เริ่มตั้งแต่ ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีตลอดกาล จะเป็นน้ำสับปะรดมะนาวสดใบเตยค่ะข้างบนเป็นโฟมกะทิ
อันเนี้ยแหละอันนี้แหละ
อันนี้นะ
ใช่
Pineapple Coconut Milk ไม่ละจ้ะสองรายการ โอเคคือครับผม
ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นตัว tasting set นะครับ ทั้งหมดจะมี7ชิ้นนะครับผมชิ้นแรกเป็นปลากระพงเบคอนครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเริ่มตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็วน
ก็คือวนทางซ้ายเนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้ครับผม เป็นไง น่ากินไหมล่ะ
สวยจัดสวย
นะ น่ากิน เมื่อกี้น้องพนักงานก็น่ารักมากเลยนะเขาก็มาแนะนำวิธีการกิน
อืม
เออไม่ค่อยเจอนะคู่มือการกินนะ
อ่ะ
<laughs> มาเราลองมากินกัน มันจะแบ่งก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงเนาะ สงสัยมันต้องคำเดียวแล้วล่ะป้า
อ่ะก็กินไป
ขออนุญาตใช้มือเนาะ จืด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  ผักกินไหมป้า
ไม่กิน
ผักไม่กินโอ้ยหก
กินไปก่อนเลย
หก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 
คิดว่าคำนี้คือจะเข้าปากคำเดียวได้ใช่ไหม
มั่นใจ แล้วมาดูกันว่าลุงทำได้ไหม
อ่ะ
โอเคเมื่อกี้เรากินขนมไปละทีนี้เรามาลองดูเครื่องดื่มกันดูว่าเครื่องดื่มเขาเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็น pineapple coconut milk coconut milk
อืม
โอเคดูการตกแต่งจานตกแต่งแก้วเขาดูแบบน่ารักมากไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวลุงจะลองดู แต่เขาบอกว่าให้เรายกซดเลย มันจะได้รสชาติที่อร่อย
อืม
มันจะได้รสชาติของ น้ำสับปะรดที่อยู่ด้านล่าง
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็น coconut milk อยู่ด้านบน
อือหือ
มันก็จะมีกลิ่นมะพร้าวนิดๆ
อ๋อไม่ใช่เบียร์เนาะ
ไม่ใช่เบียร์
มันเหมือนฟองเบียร์เลยนั่นน่ะ
แม่ หน้าลุงมันบอกยี่ห้อเลยใช่ไหมป้า
ใช่
นี่ท่านลุง ร้านอีกร้านหนึ่งที่เราว่าจะต้องเข้าลุงอยากจะเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ร้านนั้นชื่อว่าร้าน เอฟ วี
ปี
ไป
อ่ะ
เข้าไปดูกันว่ามีอะไร สวัสดีจ้าสองที่จ้า ครับขอบคุณครับ ด้านล่างกับด้านบนเนาะ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไร
ขึ้นขึ้น
ไป เมนูที่เราสั่งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี ขนมไทย มันจะมีดอกลำดวน แล้วก็ อะไรไม่รู้อีกสองอย่างจำไม่ได้
อือหือ
<laughs> อ่ะไม่เป็นไร นะให้ดูว่า อันนี้คือขนมไทยโบราณ
อ่ะ
แล้วก็ตามด้วย เขาเรียกว่า
อะไร
ชาไมยราบ
ชาไมยราบ
ใช่สีเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นแบบไหน
ใช่เพราะแก้วมันสีดำ
ใช่มันแก้วสีดำเดี๋ยวเราชิมลองชิมให้ดู
ชิมสิ เป็นไง
มันจะเป็นรสชาติแบบ เหมือนชาไหมมันเป็นแบบใบไม้อ่ะ
อ่าฮะ
มันก็ไม่เชิงแบบเข้มแบบชาซะทีเดียว
อือหือ
ก็จะมีความหอมของเหมือนของใบไม้ชนิดหนึ่ง
เรียกใบไมยราบปะ
<coughs> ใช่มันแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือใบชะไอใบไมยราบ
เออ
อืม อืมแต่ก็หอมนะหอมแล้วก็มีความหวานอยู่นิดๆ อืม อืม ก็ ครับ
แล้วขนมอะลองชิมซิอร่อยไหม
ขนม อืม เอากินที่เรารู้จักก่อนเนาะ ดอกลำดวน
อ่ะ
อืม ได้กลิ่นหอม คล้ายหอมแบบหอมควันเทียนอ่ะ อ่ะป้าลองดู เมื่อกี้เรากินขนมไปสามอย่างเนาะ
อือหือ
ที่ลุงรู้มีแค่อย่างเดียวก็คืออันนี้ ก็คือ ดอกกลีบลำดวนดอกลำดวน
คือ กลีบลำดวน
นะหน้าตาก็จะเป็นนี้จะเป็นดอกดอก เห็นไหม
เห็น
เออนี่นะคือดอกลำดวน นะส่วนอีกสองชิ้นที่เมื่อกี้ ลุงไม่รู้ว่ามันคืออะไรทีเนี้ยมันมีคำตอบแล้ว นะคะไอ้ที่เป็นแผ่นๆคล้ายๆคุกกี้นี่เห็นไหม เนาะ อันนี้คือขนมโสมนัส
โสมนัส
เออ ที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆคุกกี้หวานๆกรอบๆหน่อย และส่วนอีกอันนึง นะคะ ที่จะเป็นนี่สีเขียวๆนี่ เนาะ อันนี้คือขนมสำปันนี
สำปันนี
ไอ
ชื่อดูดีจัง
ใช่ มันเป็นขนมโบราณทั้งหมดเลย นะเนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้
อืม
อืม
ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้เป็นของฝากก็ได้ด้วย
ใช่ ใช่แต่แพคเกจจิ้งดูแบบ
น่ารักไทยๆเลยแหละ
เออ ใช่น่ารักน่ารักเลยล่ะ อืม ก็ลองดูใครมาเนาะ
อือหือ
แนะนำ ซื้อไปฝากซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ก็ได้เครื่องดื่ม และน้ำรากบัว
อือหือ
ลองชิมดู อืม
เป็นไง
อร่อยหอมหวานดี
อือหือ
อืมชื่นใจ
ลอนตาล
ลอนตาลใช่ไหม เออลอนตาลเนี่ยเนาะ
ใช่
น่าสน
ไปไหม
อ่ะเอาลอนตาล จ้ะ
ชิ้นนะคะ
20 ชิ้นเอาหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวมาเอามาให้จริง <laughs> ฮะ เครื่องดื่มมีอะไรบ้างเอ่ย ได้จ้ะ เมนูที่เราสั่งได้ครบแล้ว
คือ
ชาไทย
ยี่ห้อ
อีกา
อ่ะ
แล้วก็เบเกอรี่ก็คือ อะไรเมื่อกี้
ลูกตาล
ลอนตาล
ลอนตาล
เออ เค้กลอนตาล แต่ดูเค้กดูน่ากินมาก
ใช่
ดูน่ากิน ทีนี้เราก็ เปิด หวาน ก็จะเข้มข้นนิดนึง แต่ก็จะหวาน อ่ะทีนี้ <coughs> เรามานี่ดีกว่า ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่ มันคือ
ลอนตาล
ลอนตาล
เป็นไง
อืมอร่อยอันนี้ใช้ได้
อืม เราอยู่ร้านไหน
อยู่ร้านโรงกลั่นเนื้อ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น รสเด็ด
เออแต่เขามีก๋วยเตี๋ยวไก่ขายด้วยนะ
ก็ มีไก่มีหมูนะมีข้าวด้วย
เออ เออ
อืม อืม
ชื่ออะไรนะ
โรงกลั่นเนื้อ
โรงกลั่นเนื้อ
ใช่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เออ
ขึ้นชื่อใน ย่านทรงวาด
อือหือ
วันนี้เราก็เลยจะมาลองดูว่า รสชาติ จะสมคำล่ำลือขนาดไหน
ก็มีสองเมนูนะอันนั้นเมนูข้าวอันนี้จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อันนี้เมนูข้าวเนาะ โอเลี้ยงนะครับครับ
ค่ะ
นี่ เมนูก๋วยเตี๋ยว นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุงสั่งอะไรมากิน
คือ
วันนี้ลุงสั่งเป็น เส้นหมี่ ลูกชิ้นเนื้อสด นะเป็นธรรมดา
อ่า
เพราะว่าวันนี้ลุงกินทั้งวันแล้ว ไม่กล้าสั่งพิเศษไม่ไหวแล้ว
กินไม่ไหวแล้ว
เลยขอสั่งเป็นธรรมดามาลองชิมดู เดี๋ยวเราลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ก็จะเป็นน้ำซุป ที่ค่อนข้างจะ กลมกล่อมใช้ได้แต่ถ้าคนที่ชอบรสที่เข้มข้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรุงเพิ่มนิดหนึ่ง เนื้อนุ่มก็ได้ ลองดูลูกชิ้นนะ
เนื้อแท้100%
กรอบเด้งมาก เรามากินกัน สำหรับวันนี้ ก็ได้มาทริป อยากรู้แล้วก็อยากเห็น แล้วก็ได้รู้ได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ คงถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้ว แล้วเดี๋ยวทริปหน้าลุงอยากรู้หรือลุงอยากเห็นอะไรแล้วเดี๋ยวลุงจะพาไป แล้วไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้า โอเคนะครับ